พูดเลยนะ โอเคครับ วันนี้นะร้านร้านเจชิโนน่านะครับ เอาขนมมาขายนะครับ แล้วก็มีอาหารซีฟู้ดด้วย อาหารทะเลอาหารทะเล ที่เห็นตรงนี้นี่คือเซ็ตหอยนางรม150 บาทนะ หาสดกว่านี้ไม่ได้แล้ว เป็นหอยนางรมจากสุราษฎร์หอยนางรมไทย เค้กที่มีก็จะเป็น s'mores นะครับ ข้างล่างเป็นบราวนี่รสเข้มๆของผมนะ ใครไปเซ็นทรัลเวิลด์มาก็จะรู้ว่าเข้มขนาดไหน และมีมัชเมลโล่ยืดๆหนึบๆด้วย อันนี้เป็นพวก pâté de fruits นะครับ mango passion fruit อันนี้เป็น banana bread ครับ choc chip
นี่ถามจริงบูธคุณไหนอยู่ทรงเอ้ยอยู่ส่วนไหนของงานครับ
อยู่โซน D ครับบูธ D1 ตรงทางออกเลย
ทางออกเลยนี่แวะมาได้นะครับเดี๋ยวทางนี้ก็จะไปแวะไปเยี่ยมดูด้วยนะครับ
ครับแวะมาได้เลยครับ ครับผม
เมื่อกี้ถ่ายตอนที่ไอ้นี่หน้าร้านเฉพาะกิจมาดูการถ่ายอันนี้บ้างหน้าร้าน นี่ตรงทางออกนะ นี่เขาก็มีขนมมาขายด้วย ให้ดูบูธก่อน D1 นะฮะนี่ หอมหอมทั้งนั้นเลยสดจากทะเลนะจ๊ะนี่แล้วก็ดู เครื่องปรุงเครื่องยำที่เขาทำนี่
ขอบพระคุณค่ะ
อย่าลืมมากันนะคะไปงานนะฮะ
ใส่ผักไหมคะ ใส่เนาะน้ำจิ้มน้อยๆเนาะ